เฮ้ย
อุ้ยมันเปลี่ยนเป็นเจล
เฮ้ย easy มาก
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอาอีกแล้วนะคะเราจะมารีวิวของสิ่งหนึ่งก็คือนี่เลย mini toilet
ถุงฉี่เรามาถึงจุดที่เรารีวิวถุงฉี่จ้าหลายคนคงเคยประสบปัญหาปวดฉี่ตอนอยู่บนรถใช่ไหมอันนี้ก็ได้
แค่เอาถุงเนี้ยออกมาเว้ยแล้วก็ฉี่ใส่ไปในถุงนี้หลังจากนั้นคือฉี่ของเราอ่ะจะเปลี่ยนจากน้ำน้ำอ่ะเป็นเจลแล้วมันก็จะไม่ส่งกลิ่นเหม็นด้วยนะคะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ
ก็จะเป็นซองๆแบบนี้นะคะซองเนี่ยเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด4อันนะคะด้านหลังเขาจะมีวิธีการใช้อย่างชัดเจนเลยนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณต้องมีวิธีการใช้แบบนี้แล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะต้องเปิดมันแบบนี้แล้วใส่มันแบบนี้ตัวนี้มันจะช่วยอะไรยังไงบ้างเราใช้ลักษณะใดห้ามใช้อะไรยังไงเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันดีกว่านะคะเป็นถุงซิปล็อกสีเทาๆนะคะตรงนี้เขามีไว้เพื่อแบบว่าสะดวกในการสอดใส่
ไม่ได้เล็กจนน่าเกลียดแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนแบบควบคุมลำบากนะอันนี้ก็อยู่ในทิศทางที่ได้อยู่
ด้านในก็จะมีนี่เขาเขียนมาเลยว่า do not eat นะคะ
บรรจุน้ำได้ถึง600 ซีซี
พอใช้เสร็จคุณจะต้องทำยังไงพอใช้เสร็จคุณต้องปิดอย่างนี้นะแล้วคุณก็ต้องพับน้องเขาลงแบบนี้แบบนี้แล้วก็เอาไปทิ้งที่ถังขยะมาเรามาลองกันเลย แต่ว่าการทดลองวันนี้เราจะไม่ได้ฉี่ให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะที่อายทำการใส่น้ำหอมไว้ด้านในนะคะคือกลิ่นน้องเขาจะหอมมากเพราะว่าอายอยากรู้ว่าเขาอะสามารถดับกลิ่นได้หรือเปล่า
สมมติว่าสิ่งนี้คือแบบสิ่งนั้น
ขอใส่ไปแค่นี้ก่อนนะอยากรู้อะ
เราจะมาส่องดูกัน ทุกคนเฮ้ย
หุยหุยอุ้ยมันเปลี่ยนเป็นเจล
ไอถุงอันนั้นอะที่มันคล้ายๆสารกันบูดอะมันเหมือนว่ามันพองตัวค่ะทุกคนคือตอนนี้มันเป็นอย่างเงี้ยหิมะมีความว่านุ่มๆคิดถึงบิงซูอะ
ก็จะเป็นลักษณะเป็นทรายๆแบบเนี้ยมองเผินๆอะมันดูเหมือนเกลือใช่ปะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราบี้บี้มันอะเราจะรู้เลยว่ามันคือเจล โอ้ยไม่มีกลิ่นว่ะหรือมีดมให้หน่อยค่ะทีมงาน
เออว่ะมันไม่มี
โอ้มันไม่มีกลิ่นค่ะทุกคนคือมันดับกลิ่นไปเลย
เราสมมติเราใช้เสร็จใช่ป่ะเราก็แบบปิดพอเป็นซิปล็อกนะคะปิดง่ายติดแน่นจริงๆนะ อ่ะ อ่ะ เห็นไหมมันแน่น แค่นี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน ทุกคนก็เอาถุงยัดทิ้ง เฮ้ย easy มาก
มันสามารถใช้งานได้จริง แล้วมันก็สะดวกดีนะ ต้องการเข้าห้องน้ำฉุกเฉินแล้วก็พกติดไว้อะไรอย่างเงี้ย
ซองนึงเขาก็ให้เยอะอยู่นะ 4 อันคุ้มมากๆนะคะเพื่อนๆเรียกว่าถุงฉี่นิรภัยแล้วกัน ใครนะคะที่อยากได้ถุงฉี่นิรภัยแบบนี้นะคะ ก็หาซื้อได้ที่ Shopee นะคะ ราคา 160 บาทเท่านั้นนะคะ ลองใช้ดูแล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันว่าความรู้สึกแบบมันเป็นยังไงกับการที่แบบ <laughs> ต้องเล็งดีๆอะไรแล้วก็มาคุยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าครั้งหน้าจะมีอะไรมารีวิวฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ติดตามคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์และเทรนด์ beauty ใหม่ๆ ได้ที่ Channel เฌอนีบอกเลยนะคะ เรื่องความสวยความงาม เราไม่มีหวง เราไม่มีกั๊กปล่อยให้ทุกคนแบบจัดเต็ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย